ครับพี่หมีพูดแล้วพี่หมีพูดอะไรปะ
ไม่มีอ่ะไม่ได้เล่นเลย
<laughs> ดูหน่อยนะแลดูหน่อยๆนะ <laughs> เอ้ยมาก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นกันก่อนหลักๆวันนี้ก่อนที่เกริ่นไว้ก็คือเราจะคุยกันเรื่อง แผนการเช็คชื่อแผนแก๊งอันนี้ก่อนว่าเราจะยังไงใช่ไหมแล้วก็ จะมีเรื่อง อีสปอร์ต ถึงว่าจะแพ้ครับแต่เราจะยังมีร้านเนื้อให้ไปกินกันอยู่ครับร้านของสีคิง เย่เฮ่ อันนี้ เอ้ย
กินฟรีครับ
ไอ ไม่ที่จะบอกก็คือเดี๋ยวเราจะนัดวันกันเดี๋ยวนัดวันกันแล้วก็ เราจะ พูดไงดี คือมันไม่ได้มาแค่มันไม่ได้มาได้แค่พวกอีสปอร์ตแล้วกันคือใครอยู่ใกล้หรือใครจะมาอะไรก็คือก็มาเจอกันเป็น meeting ขนาดย่อมแล้วกัน นะแล้วก็อันนี้เกริ่นไว้เลยจะไม่ต้องคุยกันเป็นเรื่องยากเรื่องเย็นก็คือไอ้ดิกจะกลับ ไทยช่วงไหนนะดิกกลับช่วงไหนเดือน8กลางๆถูกปะต้นๆกลางๆดิกน้องเล็บ หลับ
ฮะ
มึงกลับไทยตอนไหน
ประมาณต้นเดือนแปด
ต้นเดือน8นั่นแหละโดยประมาณก็คือกลับไม่น่ากลับแล้วน่ามี meeting กันสัก ประมาณวันที่20กว่าๆของเดือน8หรือช่วงแบบช่วงปลายเดือน8ประมาณนี้คือมันเอางี้ยังไม่ได้เคาะวันแบบ 100% แต่มันว่า คือน่าจะมีแน่ๆใช้คำนี้น่าจะมีแน่ๆก็ เก็บเงินกันด้วยใครจะเปิดลงเปิดหลอดเปิดอะไรก็ทำกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับไม่ใช่ว่า อยากจะไปกัน20คนแล้วก็แม่งเปิดหลอดทีเดียว20คน นะครับเรา คนดูที่เขาช่วยเราเขาจะนะครับเขาจะชิบหายกันเอานะก็ค่อยๆกันค่อยๆเปิดนะครับเปิดเตรียมตัวได้แล้วนะ โอเคไหม
เสร็จแล้วก็ยุบ
อะไรครับ
ยุบพุงลดน้ำหนัก
อ๋อยุบพุงน้ำหนักโอเคโอเคโอเคไอสัตว์นี่ นั่นแหละก็เป็นว่า
ลงยัง
เตือนยังครับยังโดนเอาถ้าโดนเอาลงนั้นถึงจะลง อะไรเนี่ยต้องการอะไรกันเนี่ยคืออะไรกันเนี่ยโหล ไม่นั่นแหละเอาเป็นว่าเรื่อง meeting ก็คือประมาณนี้จำกันด้วยเงิน ไม่เป็นพวกอีสปอร์ตหรืออะไรก็ตามได้เงินไปมึงมีส่วนที่มึงใช้กันอยู่แล้วแต่ก็อย่าลืมในส่วนนี้หรือใครจะมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงในส่วนไหนก็ จัดการกันเอาเด้อ นะแต่พอถึงช่วงที่จะเริ่มคุยกันเราจะต้องแบบว่าถ้าอยากได้ที่พักที่มันไม่แพง
ไปไหนนะ
ยังไม่บอกโอ้ไกลไปถ้าอยากได้ที่มันแบบไม่แพงที่มันแบบว่าดูโอเคแบบ
เชียงใหม่เหรอ
ที่มันเป็นตามที่เราอยากได้ตามแบบตามความเพอใจจริงๆอ่ะก็ให้คำตอบมันให้เร็วคุยกันให้คีนมันจะได้แบบ จัดการแบบเชลๆนะแต่ยึกๆยักๆไว้เป็นรอบที่แล้วแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าถือว่าเกริ่นล่วงหน้าเร็วแล้วโอเคมากลับมาเรื่องแก๊งก่อน ไอ
สรุปไปทัฟฟี่กับประดิษฐ์มันชนปั๊มเปล่าวะ
เดี๋ยวผมถามให้เอ๊ะสรุปไอ้ทัฟฟี่ไหนวะทัฟฟี่ประดิษฐ์
อยู่ดิ
สรุปชนปั๊มใช่ไหมใครขับ
ไม่ชนครับผมมีหลักฐานนะมาผมส่งหลักฐานนะผมส่งหลักฐานนะ
หลักฐานคืออะไร
มึงสารภาพไปเลยครับพี่
ให้อธิบายให้อธิบายให้อธิบายเอาไม่เอางี้ค่อยอธิบายขอฟังจากประดิษฐ์ก่อนอ่ะประดิษฐ์พูดมาก่อน
คือมันไม่ชนแต่ปั๊มมันระเบิด
คือกูอ่ะกำลังดูดักแชทอยู่ใช่ไหมว่าแบบเออมีตอรอตรงไหนมาบ้าง แล้วไอ้ทัฟฟี่ก็บอกว่าตรงนี้ปลอดภัยปะวะแล้วแบบว่า
ครับน้องลีโอ
ภาพกูอะกูได้ยินเสียงคำแค่นั้นแหละแล้วภาพกูก็ตัดไปเลยอ่ะ
ก็คือถ้าพูดตามตรงคือชนปั๊มครับอ่ะทัฟฟี่ไงครับแก้ตั้งหน่อยครับ
ไม่ชนครับ ภาพมันไม่ตรงครับ ผมมีหลักฐานนะ ผมส่งรูปให้ดูได้เลยนะเนี่ย
ก็คือภาพไม่ตรงก็มันก็แบบเหมือน
ถูก
มันไปชนเองถูกไหม
ใช่ถูก
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วฟรีทัฟฟี่ฟรี
อ้าว ไม่ฟรีครับ ไม่ฟรีครับ
อันในไฟเข้าไปกี่ตัวเอาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ฆ่าแต่ชุบเพื่อนครับ
โอ้ฟรี
โง่
ถ่ายหมอนเอาถ่ายหมอน
ฟรีฟรีไอ้จ๊าบอ่ะไอ้จ๊าบเป็นเพื่อนอ่ะฟรีไหม
ฟรีโง่ด้วย
จบ จบ
โอ้โห
จบ แค่นั้นจบเอามากลับมาเรื่องแก๊งก่อนเอางี้เรื่องแก๊งก็คืออันนี้คุยกับทุกคนนะใครช่วยกันเสนอนะอันนี้สาระช่วยกันฟังแบบว่าทั้งเรื่องปรับเรื่องเช็คชื่อเรื่อง training เรื่องทุกอย่างช่วยกันเสนอช่วยกันบอก โอเคหลักๆก็คือ เป็นขอดูเป็น
แหมมันไม่ชน
มันก็ไม่ชนแหละแต่มันคือภาพไม่ตรงอะนะ
ถูก
สุดท้ายก็ระเบิดอยู่ดีจบคนขับผิด อ่ะไอ
เฮ้ยเดียวแค่นั้นแหละบึ้มเลยอะ
เอางี้หลักๆก่อนก็คือ เราอีสปอร์ตจบไปทุกอย่างจบแล้วก็หลักๆอย่างแรกที่จะทำกันก็คือเช็คชื่อกูจะเช็คชื่อ งัดร้าน ทุกวัน loop แรก1-2 loop แรก ทุกวัน พกของเอ้ยเอางี้ก่อนจะพูดต่อไอ้จับจดที่ไหนได้ปะ
เออ
โอเค คือ loop แรกเราจะงัดทุกวันเพน20เกาะ20 AD 10นี่คือสิ่งที่จะพกติดตัว เซตแรก พกเสร็จปุ๊บเราทำกันเป็นระบบเดียวกันเราจะไม่มีการงัดร้านเสร็จกลับมาบ้านแล้วมาเอ้ยเดี๋ยวแวะไปนั่นแวะไปนี่อะไรกลับมาบ้านมาหยิบของแล้วก็รอดู dark chat ว่าจะ งัด loop 2ต่อไหมแล้วจะไม่เป็นการจับกลุ่มกันเอง ทุกครั้งมันจะเป็นความวุ่นวายผมจะให้คุณจับกลุ่ม6กันเองแต่คือมันจะไม่ลงตัวกันนะแต่ว่ามัน
อันนี้งานทุกคนเลยเหรอ
จุกโดนนะจุกโดนนะเปิมจุก
แล้วถ้างานไม่ได้อ่ะ
เงี้ยไม่ได้ก็ไปเป็นตัวฟรีคนที่6ของกลุ่มไงครับ
อ๋อโอเค
ก็เกลก็ต้องไปอยู่กลุ่มที่รู้ว่า
มาได้ มันมาเร็วไม่ได้
ทำไมอะตื่นมันก็หมดวันแล้วเหรอ
ไม่ว่างเออ
โอ้น้องเอ้ย
ถามไป อันนี้มันจะมีเสาร์อาทิตย์ป่ะไอ้ที่งานเสาร์อาทิตย์อะ
เสาร์อาทิตย์มี แต่เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องของเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันไปเรื่อยๆไหลๆลื่นๆของเรา นั่นแหละเอาเป็นว่า peak time เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ เราจะให้งัดทุกวันเอาตีแค่จันทร์ถึงศุกร์ก่อนจันทร์ถึงศุกร์งัดทุกวัน loop แรกจับกลุ่ม6คน6 5 30 6 6 36แล้วก็จะมีกลุ่ม1เป็น5ประมาณนั้นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวจับกลุ่มกันกลุ่มเนี่ยจะเป็นจับกันเองเล็งๆกันไว้เลยใครเล็งไว้แล้วอย่าลืมกูนะครับไม้ผมเอาให้เสมอ อยู่กลุ่มผมผมเซ็ตของให้ด้วย โอเคนะอ่ะต่อมาไอ
กระเป๋า55
ต่อมา อะไรไม่ติดปลายปาก
9816ครับ
เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะจัดเซตมางัดแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนปกติอ่ะมันจะมีแค่ประมาณ
นะครับ
ปกติเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณ3ตี้ อันนี้จะเพิ่มให้เป็นสัก4ตี้หรือยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง นะแต่ก็คือต้องเป็นเวลาให้ดีเอาว่าเดี๋ยวเรื่องเสาร์อาทิตย์เนี่ยขอหาตรงกลางให้มันดีๆ work ๆก่อนที่แบบเช็คชื่อตอน peak time ได้ด้วยแล้วก็แบบว่า ไม่เสีย balance ของการงัดร้านไป นะ ไอ หนึ่งนะ ไอพามทักไปถามเอ็กนี่ เขาจบเหมือนกันปะวะถ้าเขาจบเหมือนกันมึงทักไปถามมันว่ายังไงเวลาไหนอะไรยังไง
ทักหรือโทร
โทรก็ได้ทักก็ได้เราแต่เขาอะเออมึงอะมึงคุยเลย อ่ะไอ เรื่องเช็คชื่อเนี่ย ตอนแรกอะ มึงเอางี้มึงอยากแบบว่าพักแบบจันทร์แบบจันทร์ถึงพุธกันมากกว่าหรือแบบอยากให้แบบเหลื่อมๆวันมาเช่นแบบพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์พักอะไรเงี้ยชอบแบบไหนมากกว่างงปะ อยากแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ เล่นหรือแบบเล่นพฤหัสศุกร์เสาร์ get คำพูดไหมงงไหม
กระเป๋า55นะครับฝากบอกให้หน่อย
อ๋อผมใช่ไหมครับเอาเปล่าเลยครับจ้างเท่าไหร่ครับ
กระเป๋า55ครับ
ราคาครับราคา
8,600
ผมก็ไม่รู้ว่าช่างคุยกับผมผมก็เดี๋ยวผมได้ยินเข้าหูหลายรอบแล้วผมครับสวัสดีครับ กูได้ยิน55นะครับ5เขาไม่เดินมาหากูวะ เอาบอกแบบขอความเห็นหน่อยเพื่อน อยากมีวันหยุดวันอาทิตย์กันวันหนึ่งไหมหรือว่า อยากไปหยุดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสมากกว่า
ต้องถามคนทำงานป่ะ
เชียร์วันปกติอะพวก จันทร์
หยุดวันปกติ
ใช่ใช่เชียร์วันปกติ
หยุดวันปกติใช่ไหมก็คือเหมือนศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเล่นเกมแม่งไปเลย
เออ
โอเค แต่นี่พูดให้กรณีเสริม เพื่อมันเป็นการเป็นภาระต่อลูกหลาน ผมว่าระบบเนี่ย work ก็คือใครอยากไปกินเหล้านะครับ คือคุณน่ะจัดตี้ขึ้นมาใช่ไหมล่วงหน้า สมมุติว่าคุณอยากไปกินวันเสาร์เนี่ยคุณจัดตี้มาเลยว่าแบบ
บอกให้ชวนมันด้วย
วันเสาร์เนี่ยอยากไปแดกไม่อันนี้พูดจริง ๆ ก็คือชวนเพื่อนๆชวนแบบให้มันไปกันแบบ ให้มันมีเป็นตี้ไปแบบไปอ่ะวันนั้นมันจะได้เป็นวันที่ยกยอดไปเลย แล้วคน
อยู่แล้ว10 คน
แล้วคนที่แบบว่าคนที่มันจะแบบเขาว่าไงอะที่มันจะมาเข้าเมืองแต่มันก็มีธุระอย่างอื่นเหมือนกันอะมันก็จะไปหาอย่างอื่นทำก็จะเป็นความแฟร์กับทุกคนเข้าใจคำนี้ไหม แบบ get ภาพไหมสมมติว่า แบบมี10คนนี้อยากไปกินเหล้าแต่มีอีก2คนแบบคนแบบ1 1 1 1 1 1สัก5คนเอ้ยวันนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนเหมือนกันจะไปกินข้าวกับพ่อกับแม่มันก็จะไปทำสิ่งที่มันทำแล้วก็จะได้ยกวันของแก๊งไปแต่ไม่ใช่ทำงี้ประจำนะครับ อันนี้พูดให้เห็นภาพไว้ก่อน
เขาบอกว่า26พี่ เอาไหม
26
เราถามไหมว่าวันนี้คิดว่าจบไหม
เออถามมาก่อนไหมวันนี้คิดว่าจบไหมหรือว่า
26กูอาจจะไม่อยู่นะ
ไปไหนอะ
27กูไม่อยู่นะ
นั่น
กลับบ้าน
28อะ
26กูด้วย26กูว่า
บอกเลย26คนลายเยอะมันดื่มไหมครับ
27กูก็ไม่อยู่
คืนนี้เลย
หลังเที่ยงคืนได้ไหมวันนี้ไปเลยไหม
คืนนี้เลย
เคลียร์
หลังเที่ยงคืนไม่ได้นะจริงอะ
ไปเลย
มันแค่10 M เอง
อืม มันจะได้เคลียร์เรื่องเก้าอี้ไปเลย ใช่
เลยได้ไหมล่ะ
ตอน
ได้เลยอะ
ไม่เอาจริงไม่ได้เลยก็ได้มันได้หมดอะไว้ให้พาคุยเอาให้พาคุยได้แหละเอาต่อก่อนไอ้ พูดอะไรต่อวะ ไอ้ มันก็เป็นหลักๆอ่ะก็คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เช็คชื่อ สองทุ่ม ไม่เอา มันจะน่าเบื่อเอางี้ดีกว่า ศุกร์ airdrop เสาร์ เอ้ยไปนึงนะมันมีนี่ปะวะตลาดมืดอะวันไหนมีตลาดมืดปะเพื่อน
ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ใช่ไหมอ่ะศุกร์เป็น airdrop black market training แต่ loop แรกมันก็ต้องมาดีนะ loop แรกก็เป็นอีกกรณีนะแต่ศุกร์ก็คือจะเป็น airdrop black market training ส่วนเสาร์เนี่ยจะเป็น loop แรก ใช่ไหมเอ้ยเสาร์ก็จะเป็นสองทุ่ม เดี๋ยวเขียนให้ชัดเจนทีแล้วกัน ก็จะเป็นสองทุ่ม เพื่อเก็บเงินกันใช่ไหมเก็บเงินประชุมประเชิมกันอะไรกัน แล้วก็ ไอเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยก็จะดูตามวันนะถ้าแบบว่า
เอาละเอาละ
ต้องซ้อมไม่เรียบอย่าลืม
หลังเที่ยงคืนนี้นะเขาบอก
หลังเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่
โอเค yes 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 yes
yes
yes มีใครไม่อยู่เปล่าถามเพื่อนก่อนมีใครไม่อยู่
ไอเกลไม่อยู่ไอเกลบอกไปแล้วอ่ะแต่มันทำอะไรไม่ได้วะหรือยังไงวะ
มิเกลไปไหนมิเกล
หรือว่า
เล่นเลย
แต่ถ้า25
ใครปะล่ะ
ถ้าไปตีไม่งั้นก็ไม่ต้องนอนดิ
ไม่เอากูต้องนอน
ไฟแรกได้ไหมไฟแรกได้ไหม
ไม่ก็นำมารถไงนำมารถไง
มากูจะไปนอนแล้วเนี่ยถ้าประชุมเสร็จเนี่ย
นอนไม่หลับหรอก
ไม่ก็เดี๋ยวเที่ยง
มันนอนไม่หลับเออ
ให้ฟังเกลไปนอนตอนนี้ใช่ไหมแล้วตก
เที่ยงคืนตื่นมาไฟแล้วก็ไปนอนต่อ
เออ
โอ้หนูทำงาน15 ชั่วโมงเลยนะพรุ่งนี้
เอาละเอาละ
เอาละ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 
ปัญหา
วันเดียววันเดียววันเดียวเนาะ
เอาละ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 
ไม่เป็นไรหรอกมั้งคนเดียวเอง
อาจจะให้ชอนไปนอนเป็นเพื่อนก็ได้ถ้าหลังเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้โธ่ไอเบียวเอ้ย แต่เลื่อนวันไปอีกมัน ยาวปะวะ หรือคิดว่าไงกันวะแต่จริงๆก็ควรจะวันนี้ อะไรไหมไฟแรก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 
เพื่อนไหวอยู่แล้ว
สวยมันไหวอยู่แล้วเก่งมากน้องมาไฟแรกมามันไหวอยู่แล้วโอเค
ไหวอยู่แล้ว
ก็หมายถึงว่าเกลไหวอยู่แล้วไงก็มาเด็
ฮัลโหลครับขอแทรกครับ
ว่าไป
ไฮไลท์ข้าวเหนียวตึงมาก
วิลเลียมเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว
วิลเลียมแนะนำให้เปิดนะครับแนะนำให้
ก็ได้
วิลเลียม
ได้ไม่ต้องรีบรีบ
เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
ไม่ฟังก่อนรีบคุยก่อนแล้วไอ้เรื่องตีมึงบอกเขาเลยว่าเวลาไหนเขาไปเคลียร์สภาเลยเราเวลาไหนเวลานั้นน่ะ 4 ทุ่มก็ได้ 3 ทุ่มครึ่งก็ได้เอาแล้วแต่
ครึ่ง 4 ทุ่มเดี๋ยวไม่เขายังไม่จบเขาบอกว่าน่าจะจบแล้วรอบนี้ผมบอกว่าถ้าจบแล้วมาคุยกับพี่แรมอีกทีนะบอกโทรไปเรียกพี่แรมมาคุยอีกที
เออ
แล้วเราก็อยู่บ้าน
งั้นแป๊บนึงฟังกูงั้นถ้าเกิดจะรีนี้จริง นาโนไปซ่อมให้เรียบร้อยเลย
แต่อย่าเพิ่งปัดกันนะรอเขา confirm ก่อนรอเขา confirm ก่อนก็ได้ใจเย็นอย่าเพิ่งตื่นเต้นกันไม่พูดต่อก่อนกันว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อะมันจะอาจจะต้องมีวันแบบสลับเป็นสักวันหนึ่งเดี๋ยวหาวันก่อนแต่ว่าขอล็อกเป็นวันเสาร์ก่อน วันเสาร์ที่จะเป็น ไอ้ สองทุ่มใช่ไหมแล้วก็สองทุ่มเนี่ยมารวมบ้านสองทุ่มเสร็จก็ airdrop เสร็จแล้วก็ ตลาดมืดแล้วก็ training นะ ส่วนวันอาทิตย์ก็ airdrop training โอเคปะ
training วันไหนบ้างนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้งอมอ่ะ
แต่มันยังไงมันแบบมันต้องมีการเรื่องแบบหาคู่ไม่ได้วันนั้นแค่นี้แค่นั้นแหละอันนี้เผื่อไว้ก่อน นะแล้วก็ อาจจะมีการปรับลดอีกทีนึงตามความเหมาะสมเพราะว่าอย่างที่บอกก็แบบ มันจริงมันก็มีไม่ทำไม่กี่อย่างหรอกก็คืองัดลงงัดร้านอะไรแต่เอาว่าหลักๆก็คือเน้นเรื่องงัดร้านด้วยเพราะว่าพอมึงทำปืนกันแล้วก็เรื่องส่งเงินนะสัปดาห์เนี้ยเอาว่าสัปดาห์นี้ก่อนก็คือเป็นวันเสาร์เนี้ยร้านหนึ่งก่อนแต่สัปดาห์จากเนี้ยใจจริงอยากเก็บร้านสองนะเพราะว่า มันมีเรื่องงัดร้านด้วยแล้วก็อยากให้แบบว่าขึ้นนาโนกันให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ด้วยแบบ ถ้านาโนมึงครบแบบ41เร็วที่สุดใช่ปะแบบว่าเร็วที่สุดเท่าที่มันจะเร็วได้อะมึงจะไม่มอง point อื่นไม่แบบ เงินตรงส่วนนั้นมันจะแบบไปซื้อสกรูซีเพิ่มหรือแบบว่า ไปแบบ ไปซื้อของไว้หรือแบบไป up ในส่วนอื่นหรือแบบไปมองถึงการทำปืนมากขึ้นหรือแบบงัดร้านมากขึ้นอะเข้าใจปะหรือเรื่องรถ exclusive เนี่ยมันก็จะแบบว่า เอาว่ามันจะจบปัญหาเรื่องนาโนไปอะเข้าใจปะเอาหน้าวันนี้มึงเล่นมึงมีนาโนเยอะมึงรู้สึกดีไหมล่ะอันนี้ถามทุกคนเนี่ย
ดีครับดีครับ ก็เฉยๆ feel good ครับพี่ feel good เลย
ตอนแหลนะพวกมึงปากตอนแหลเนาะ นั่นแหละเอาเป็นว่าแบบนาโนมันดีอ่ะแค่ท้ายมันครบใครยังไม่ครบก็ทำตัวเองซะให้มันเร็วๆนั่นแหละเอาว่าเรื่องเช็คชื่อเดี๋ยวประกาศให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งส่วนถ้าถามว่าไม่มา แต่ละอย่างปรับอะไรยังไงบ้างไม่มาแต่ละอย่างปรับอย่างละแสน
เอาเป็นเซ็ตของกัน
แต่ถ้าแบบว่า ถ้ายังแบบว่าแบบ มากันน้อยมากันอะไรแบบ feel แบบไม่ให้ความสำคัญไม่ใส่ใจก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อย300,000อะไรเงี้ยแล้วก็ค่าปรับรอบนี้แบบปกติคือก่อนหน้านี้แบบว่าเวลากด black market ไม่ลงรูปกันไม่อะไรกันแบบจะหยวนหยวนให้อะไรให้แต่อันนี้แบบมีแบบมีหยวนบ้างเช็คชื่อไม่เป็นไรมาช้าช้าหน่อยแบบหยวนให้บ้างแต่คือถ้าแบบว่า แบบพูดไงอะ แบบเละเทะอะเละเทะคือปรับหมดทุกกรณีไม่ต้องแบบตกใจกับค่าปรับแล้วว่าเอ้ยโดนปรับได้ง่ายอ่ะก็คือ มึงไม่อยู่มึงก็โดนปรับแค่นั้นแหละมันมีไม่กี่อย่างหรอกถ้ามึงอยู่มึงก็ไม่โดนปรับแค่นั้น
สัปดาห์หนึ่งนี่มันจะโดนปรับทั้งหมดกี่บาทวะ
ถ้าเอาหมดเลยนะ
แม่งกะเหมา
ก็
ไม่ลองถามดู
จันทร์ถึงศุกร์ไม่มากันร้านเลยก็500,000ใช่ไหม100,000 5 ครั้ง 500,000 airdrop
แบบโปรโมชั่นจ่ายเหมา
ไม่มีถ้าจ่ายเหมานะจ่ายเหมาทุกคนทั้งนั้นนะ แล้วก็ วันเสาร์มันก็มีอะไรอะ airdrop black market training ก็อีก300,000มาอาทิตย์
ละ
เอ้ยวันเสาร์มี2 ทุ่มไหมวะ ไม่เด็จันทร์ถึงศุกร์500,000ใช่ไหมแล้ววันศุกร์มันมี airdrop training black market 300,000ก็เป็นเท่าไหร่800,000วันเสาร์บวกอีก400,000มี2 ทุ่มเป็นเท่าไหร่1,200,000 วันอาทิตย์อีก
สอง
วันอาทิตย์ก็เป็นงัดร้าน airdrop training เท่าไหร่1,500,000
เฮ้ยจิ้งจก
เออ
ก็จริงนะเว้ย
นี่
มันมีคำว่าบิดอยู่นะเว้ยถ้าใครไม่รู้อะ
ห้า
นั่นแหละ
พี่แล้วงานร้านนี่ปรับยังไงอ่ะ
100,000ไงไม่มาก็100,000
มึงเชื่อกูไหมว่ากูบิดอะถ้ากูทำอย่างเงี้ยถ้ากูโดนปรับ
ไม่เอางี้คือเรื่องค่าปรับอ่ะเดี๋ยวอาจจะแบบให้ไปจัดการเป็นกลุ่มแบบว่าอย่างที่บอกให้ที่ให้จับกลุ่มก็คือมึงดูเลยว่าแบบว่าเพื่อนมึงหวังพึ่งได้แค่ไหนแต่ถ้ามันแบบมันมีคนไม่ว่างเยอะกันจริงๆก็เดี๋ยวจะหาทางออกให้มันแบบ work กว่านี้ให้แบบว่า ถ้ามันมีเหตุผลแบบเหมือนกันอย่างนี้สัก5-6 คนอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะก็เดี๋ยวจะ เป็นกลุ่มที่แบบเออมึงก็ต้องแบบแยกจากเพื่อนไปอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันเอาเป็นว่านั่นแหละเอาเป็นว่าแบบว่ามึงทำกันได้แหละไอ้เหี้ยเขาพูดจริงแบบว่า กูอยากให้มึงแบบเต็มที่กันจริงๆเพราะแบบว่า ช่วงที่แบบมันต้อง run e-sport มันก็สงสารคนเล่น roleplay มันก็น่าเบื่อจริงเว้ยอันนี้ไม่เถียงแบบ ตีก็ไม่ได้ตีขยับอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้งัดอะไรก็มันก็ไม่ทำเหี้ยอะไรแต่อันนี้มันอีสปอร์ตมันจบแล้วต่อให้แบบว่าเดี๋ยว winter มันก็มาแหละแต่แบบว่า เออเอาเป็นว่าแบบมึงก็แบบว่า ทำให้มันสมกับแบบ ที่เอาเป็นว่ามึงเห็นใจเพื่อนๆมึงอะที่แบบว่าเพื่อนมึงอดทนรอมึงเล่นอีสปอร์ตกันอะไรกันหรือแบบว่าคนที่แบบทำตัวเหลวไหลแล้วเพื่อนซ้อมอีสปอร์ตไปแล้วยังไม่ใช่อีสปอร์ตก็ตามอะแต่แบบเพื่อนมึงที่ยังเต็มที่ยังมีอีกเยอะมึงอยากกินแรงเพื่อนอะแค่นั้นเลยไหมคิดแค่นี้พอแล้วก็ไอ มีอะไรกวะ อ๋อมีเรื่องไอ้ทีนี้เรื่องนอกเรื่องแล้วแต่อยากให้ทุกคนคุยกันก่อน ทองเนื้อเก้าของปาคิงนี่เอาวันไหนดีครับผมเสนอ30นี้วันอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่คุยกันอยู่
โอ้
อุ้ย
30เลยเหรอ
ได้ครับ
ได้หมดแหละได้หมดแหละ
เฮ้ย30ไปได้นะไปได้นะ
ไม่เอางี้กูขอยืมพวกอีสปอร์ตก่อนไอ้พวกอีสปอร์ตมึงตอบดิ30ได้ปะวันอาทิตย์
คือต้องไป
ตอนนี้รอเอฟจบก่อน
มาก็ดีปะวะน้อง
ผมต้องไปวันไหน
ไกลนักไงให้ดู
เออมันไกลเหรอมันทัดทอง
ไม่มีเงิน
มันอยู่ตรงไหนนะ
มึงถามพี่คิงเดียวมึงต้องจ่ายป่ะ
จริงดิมันต้องจ่ายเหรอถ้าเกิดไปกินร้านเขา
ไม่มีเงินเดินทาง
มันมีคนไปรับ
มันมีคนไปรับแต่ว่าคนไปส่ง เดี๋ยวมันเดิน
ไม่มีเงินเดินทาง
ขนาดกูอยู่เชียงใหม่พี่คิงยังออกตั๋วเครื่องบินให้เลย
ไม่เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
กินเหล้าต่อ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 
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ไม่อ่ะกูไล่ถามคนก่อนไอ้รู
มันกินเหล้าไม่ต้อง
ไอ้รูไปได้ถ้าเป็นคนไปรับไอ้ไหม
ไอ้หมายไปได้มีคน ไปรับ
ผมด้วยถ้าผมไปได้
ไปไหนนะครับพี่คิง
ผมไปได้ถ้ามีคนไปรับ
ไกลเว้ย
ใจกูเลย
บรรทัดทอง
เปอร์ต้องไปรับที่ไหนวะ
ชาย
พี่
อะไรนะพี่
พี่ก็ไปเหมือนกันนะ
พี่เหมือนเดิมไหมนะพี่ชาย
ไม่ได้อะ
ไม่เอางี้ คุยไปแม่งก็เปิดน้ำ คุยไปแม่งก็ ไม่คุยไปแม่งล้มลายเอางี้เดี๋ยวกูลงชื่อให้ก่อนเลยวันอาทิตย์แค่นั้นมึงไปเคลียร์เองมา
เอาละเอาละยืนเก๊ก เดี๋ยวส่งไปให้เองนะทุกคนยืนเก๊ก
ทุกคนยืนเก๊กหน่อยทุกคนยืนเก๊กหน่อยรวมๆ
เราจะทำการขู่นะ
เราส่งมาให้เอ็กหน่อย
ใช่ก็เลยมัน
บอกว่าเล่นเลยได้ป้าบอกเขาแบบนี้พี่
จิมผมไปด้วยได้ไหม
มามึงบอกว่า
เล่น
พร้อมนะครับพี่
เลยได้ป้าผมพร้อมแล้วเนี่ย
แต่ถ้ารถแล้วกูกระพริบอีกรอบ
2-1เลยได้ไหม
กูว่าไล่ผมแดงไปได้เหมือนเดิม
เฮ้ยชูพี่หมีดิแล้วก็ไปยืนเก๊กกันหน่อย
บรรทัดทองตรงสยามเหรอพี่
กอดลูกด้วย
จุฬาไม่ใช่หรอ
เออตรงจุฬา
จุฬาอยู่ตรงจุฬา
มีคนตาย
ลูกด้วย
สักวันไหนนะครับ
เออถ่ายตอนพี่หมีนอน
ใครแม่ไปกินตีน้อยกับสาวที่จุฬาไว้สัตว์
ฮัลโหลครับ
ครับพี่
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะขอไปขายแร่ฟ้าแป๊บนึง
นักลินไม่
เป็นไทยไหมพี่หมีบอก
เอาละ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 
เอาละเอาละพี่หมีมันเท่
นี่กูขอถามนะหัวคือใครวะ
ไม่ไทยไม่ไทยไม่ไทยไม่ ไออยู่ข้างหน้ามึงกดไว้ดิเรียมกดไว้เลย
วายอะไรครับวายก็คือยอมนะครับ
เขาถาม
ก็คือยอม ดูคนเปรี้ยวๆก็ทำกันนะพี่จิ๊บนะ
ฟินซัมเอาอีกนะ
ฝากไปหน่อยเดี๋ยวฝากไปหน่อย
อยู่หน้าตู้เนี่ยอยู่กับซัมเนี่ย
เท่มากนะพี่จิมท่านี้
ชอบ
นี่พี่จิมอย่างเลือนน่ะไอ้เหี้ย ไม่เอางี้ก่อน
ดูไอ้นะครับพี่เผื่อมันค้าง
อีกเรื่องนึง
ครับใครเขาดึงเอ
มันน่าจะคือ peak time ดีป่ะแบบว่ามึงหยิบของอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตัดนาโนให้เรียบร้อยนะเพราะว่ามันน่าจะดีนะมันแบบ
เอดีแดงด้วย
เอแดงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมึงเซ็ต
กระสุน
ฮัลโหลครับยาว
กระสุนด้วยเอาเงี้ยเดี๋ยวกูอย่าวิ่ง
กระเป๋า359
ของใครครับของใครของใคร
คนที่ดึงไปเมื่อกี้ใครไม่รู้นะ
กระสุนนะมันไปเคลียร์ที่จ้าไปเคลียร์ที่จ้าไปไอ้จ้ามาเอาน้ำตรวจมา
เดี๋ยวผมเอาของให้พี่หมีก่อน
พี่เลี่ยมพี่เลี่ยมพี่เลี่ยม
ว่าไงว่าไงว่าไง
ผมเลือกต้องปัดปะ
เหลือนะ
สองสแต็ก
ก็ปัดดิ
พี่จิมจะไล่ต่อยทำไมเนี่ยพี่เอ้ยเปลืองเลือดพี่
รอคุยตกลงรอคุยตกลงก่อนค่อยปรับก็ได้
ไม่มีผมไม่ได้มีเบอร์
จ้าบอกเลย
564 20แม็ก
ไม่เอาที่จ้าไอ้สัตว์
27
วัวไก่จ้าไปละ
เอาละเอาละพี่เดียมมันมีสารมาบอกอีกแล้วนะ
ว่าไง
3 ทุ่ม 45พร้อมลุยเอาเปล่า
เอาเด็เอาเด็มาเอาเด็มา
มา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 
บอกเพื่อนคนอื่นด้วยนะ
เอ๊ะจะบี้359
แป๊บนึงที่
ไม่ประมาทนะเพื่อนเหมือนเดิมนะโฟกัสนะเพื่อน
เอาละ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 
เฮ้ยตัวรูดมาเข้าแก๊งเหรออันนี้มาเข้าแก๊ง
เฮ้ยตัวหลุด
เฮ้ยมาเข้าแก๊งก็ไม่บอก
เรียกพี่ดิวคนนี้มา
เฮ้ยไม่ฟังก่อน AD ใครไม่ครบตามยอดที่แจกแยกมาหากู
เฮ้ยอย่าวุ่นวายต่อ
แต่มึงเอากระสุนก่อนแต่ตอนนี้กูแน่นอีสัตว์มึงต่อแถวได้ไหม
กระสุนไปเอาตู้บนนะ
ส่วน AD มาตรงนี้มา